ทีนี้มันมีเทคนิควิธีการครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าทำอย่างไรถึงจะทำให้เกิดการตรวจแล้วเกิดความคุ้มค่าก็คือหมายถึงว่าประหยัด เพิ่มขึ้นนะครับ ผมลองยกตัวอย่างให้ท่านดูนะที่เพื่อประกอบความเข้าใจว่าเวลาเราพูดว่าเราตรวจแบบ pool sample ในทางเทคนิคหรือที่ว่าเป็นการตรวจแบบรวมตัวอย่างเนี่ยนะครับสมมุติเราไปสุ่มที่ชุมชนแห่งหนึ่งนะครับที่คิดว่าจะน่าจะมีคนติดเชื้อไม่มากเนี่ยนะครับอย่างตัวอย่าง100 คนในชุมชนนี้เนี่ยติดเชื้อ1คนก็คือจุดแดงๆแทนที่เราจะตรวจแบบเดิมก็คือตรวจมันร้อยครั้งนะครับเอาเก็บสิ่งส่งตรวจมาเสร็จปั๊บก็ตรวจ100 ครั้งเลยนะครับเราก็จะได้คนป่วย1คนโผล่ขึ้นมานะครับแต่วิธีใหม่ถัดไปครับขอหน้าถัดไป เราไม่ตรวจ100 ครั้งครับเราเอาตัวอย่างของคน10 คน 10 คน 10 คนเนี่ยนะครับเอามารวมกันนะครับเอามาเทรวมกันกองรวมกันนะพูดง่ายๆเพราะว่าขีดความสามารถในการตรวจเนี่ยเราตรวจตัวไวรัส100 ตัวต่อตัวอย่างเนี่ยต่อ cc เนี่ยนะครับได้ นั่นหมายความว่าคนที่ป่วยจะมีเป็นพันหลายพันอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราตรวจได้ขนาด100 ตัวเราตรวจเจอเลยเพราะฉะนั้นเอามารวมกันมันก็อาจจะเจือจางลงไปบ้างนะแต่ว่ายังอยู่ในวิสัยที่เราตรวจได้เพราะฉะนั้นเราตรวจแค่ครั้งแรกก็ตรวจ10 ครั้ง ตรวจ10 ครั้งที่ท่านเห็นบนจอเนี่ยแน่นอนกลุ่มไหนที่ไม่มีคนติดเชื้อมันก็เป็นผลลบถูกไหมครับมันก็จะไปเจอกลุ่มที่มีกองที่มีคนเป็นบวกอยู่คือกองที่6เนี่ยนะครับก็จะเจอบวกอยู่กองเดียวนะครับเสร็จแล้วถัดไปครับ เราก็เอาเฉพาะไอ้กองที่6เนี่ย มาตรวจทีละคนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราเอาไปกองรวมกันนะไม่รู้ของใครนะครับพอมันบวกปุ๊บแสดงว่าใคร1ใน10คนนี้จะต้องบวกเราก็จับมากองรวมกันพอกองรวมกันปั๊บเราก็ตรวจทีละคนเลยครับอันนี้นะครับเราไม่ต้องไปตรวจคนไข้ใหม่นะฮะอันนี้คือสิ่งตรวจที่อยู่ในมือเราอยู่แล้วนะครับเรารู้ว่าของใครเป็นของใครอยู่แล้วนะครับเราก็แยกตรวจคราวนี้มาแยกตรวจอีกหนหนึ่งก็ตรวจไปอีก10หนฮะใช่ไหมฮะเป็น20หนก็เจอคนป่วยโผล่ขึ้นมาเช่นกันนะ เห็นไหมฮะแทนที่จะตรวจ100คราวนี้เราตรวจ20เองนะครับประหยัดไปเรียกว่า1ใน5เราใช้ทรัพยากรแค่1ใน5เจอคนป่วยเหมือนกันเจอคนไข้เหมือนกันนะครับอันนี้เราเรียกว่าเป็นการตรวจแบบรวมตัวอย่างซึ่งเราจะเริ่มเอามาใช้นะครับ